สวัสดีครับ ผมนายสุวชา พรพรหมประธาน รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง ชิ้นงานที่จะมาทำในครั้งนี้คือ ชิ้นวางเท้า โดยจะทำต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ไปที่คำสั่งไฟล์ Open และเลือกชิ้นวางเท้าชิ้นงานเดิมที่เราเคยทำไว้ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วให้ใช้คำสั่ง Corner Rectangle วาดลงไปบน Top Plane บริเวณมุมขวาบนนะครับ โดยกำหนดขนาด ยาว สิบ กว้าง หก ห่างจากขอบ สอง มิลและ หนึ่ง มิลลิเมตร จากนั้นทำการ Extrude Cut ลึกลงไป หนึ่ง มิลลิเมตร ต่อไปเราจะสร้างแกนเพิ่มขึ้นนะครับ โดยใช้คำสั่ง Axis โดยคลิกไปที่กึ่งกลางของด้านซ้ายและด้านขวา เราจะได้แกนใหม่ขึ้นมา ต่อไปใช้คำสั่ง Linear Pattern ในช่องแรกของ Direction หนึ่ง ให้เลือกขอบทางขวาของชิ้นงาน กำหนดขนาด เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตร และ สิบ ต่อไป Direction สอง ให้เลือกแกนที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ Axis หนึ่ง กำหนดขนาด สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร และ แปด ในช่องของ Feature Pattern ให้เลือกที่เรา Extrude Cut ไว้ จะแสดงตัวอย่างให้เห็น ให้กด Reverse ในช่อง Direction สอง เพื่อกลับด้านของชิ้นงานที่ต้องการทำ Pattern จากนั้นจะมีคำสั่ง Instance to Skip ให้เราเลือก สิบหก ช่องตรงกลางออก เพราะว่าเราไม่ต้องการ เมื่อทำการเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ติ๊กถูกนะครับ จะได้ชิ้นงานดังรูป ต่อไปเราจะทำการสร้างเพนขึ้นมาใหม่ เมื่อเลือกเพนแล้วให้กดที่ Axis หนึ่ง และระนาบบนผิวบนนั้น เราจะได้เพนขึ้นมาใหม่ ต่อไปเราจะวาดสี่เหลี่ยมโดยใช้คำสั่ง Center Rectangle วาดลงบนยังด้าน Front Plane กำหนดขนาดของสี่เหลี่ยม ยาว แปดสิบ กว้าง สิบสอง ให้จุดศูนย์กลางอยู่กึ่งกลางของด้าน Front Plane จากนั้นทำการ Extrude ขึ้นมา สาม มิลลิเมตร และใช้คำสั่ง Fillet ลบคม หนึ่ง มิลลิเมตร จากนั้นใช้คำสั่ง Mirror โดยระนาบที่เราทำการสะท้อนคือเพลนที่เราได้สร้างไว้ และชิ้นงานที่ต้องทำการ Mirror คือที่เราบริเวณ Fillet และ Extrude ขึ้นมาเมื่อกี้ ต่อไปใช้คำสั่ง Fillet ลบคมรัศมี สองมิลลิเมตร บริเวณรอบๆของชิ้นงานทั้งหมด จากนั้นทำการใส่สี โดยผมจะเลือกสีขาว ชิ้นงานวางเท้าเราก็จะเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ